วันที่ 10 สิงหาคม 2564 การทางพิเศษแห่งประเทศไทย กทพ.กระทรวงคมนาคมแจ้งว่าในวันพฤหัสบดีที่ 12 สิงหาคม 2564 ซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงหรือวันแม่แห่งชาติตั้งแต่เวลา 00.01 น.ถึง 24 น.กทพ.จะยกเว้นค่าผ่านทางพิเศษของทางพิเศษ รวม 3 สายทางดังนี้ทั้งนี้เป็นการดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงคมนาคมที่ปรากฏในสัญญาสัมปทานฉบับแก้ไขใหม่ระหว่างกทพ.บริษัททางด่วนและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน BEM และบริษัททางด่วนกรุงเทพเหนือจำกัด NECL เพื่อช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ประชาชนในช่วงวันหยุดอย่างไรก็ตามในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 กทพ.ได้จำกัดการให้บริการทางพิเศษทุกด่านทุกสายทางเว้นแต่รถที่ได้รับอนุญาตตามข้อกำหนดระหว่างเวลา 21.004 น.ของวันรุ่งขึ้นมาตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม 2564 จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลงทั้งนี้ กทพ.ขอความร่วมมือให้ผู้ใช้ทางพิเศษอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติหากไม่มีความจำเป็นที่ต้องเดินทางออกนอกบ้านหรือหากจำเป็นต้องใช้ทางพิเศษเดินทางในวันปกติที่ไม่ได้ยกเว้นค่าผ่านทางควรสมัครใช้บัตร Easy Pass เพื่อหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับธนบัตรหรือเหรียญซึ่งอาจจะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรครวมถึงใช้บริการเติมเงินในบัตร Easy Pass ผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆซึ่งนอกจากจะได้รับความสะดวกรวดเร็วแล้วยังจะช่วยลดความเสี่ยงจากการรับหรือแพร่เชื้อโควิด -19 ได้อีกด้วย